ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมีการ์ดไฟนะครับ วันนี้ครับเราจะมาลองเล่น deck มังกรกระดูกในชีวิตจริงนะครับ เราจะมาดูกันว่า deck meme deck นี้จะเล่นเป็นยังไงบ้าง และคู่ต่อสู้ของเรานั้นก็จะเป็น Greedon นะครับ อีกหนึ่งสายที่ผมคิดว่าน่าจะพอสู้ได้นะ เพราะถ้าเอาแบบพวกบูธหรือบาสเทียนมาเนี่ยแบบโอ้โหคงสู้ยากเรามาสู้แบบ แรงใกล้ๆกันดีกว่า โอเค เรามาตัดสินว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับ อะไรเนี่ย เออ ผมเริ่มก่อน เปลี่ยนสามครับ
เปลี่ยนสองครับ
โอเรโนเทิร์น draw ทิ้งครับ ไลท์เกณฑ์หนึ่งผ่านครับ
ก็เลยครับจั่ว ทิ้งฮะ ทิ้งฮิวไป ไลท์ครับเทคตัวเริ่มเริ่มหลังได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นเฟสครับแปดพัน
รับครับ damage check heal trigger ผ่านครับ
ผ่านแล้วครับ
หนึ่งผมตัว อืมแล้วทิ้งไม่ถูกเลย ทิ้งคีย์เลยแล้วกัน ไลท์เกรดสองครับ ความสามารถเมื่อถูกไลท์ทับด้วยแอสซอลครับ โดดออกมา หมื่นแวนครับ
รับครับ
ไม่มี trigger ครับ
ไม่มี trigger ครับ
หนึ่งหมื่นแวนครับ
การ์ดครับห้าพันเมื่อกาดเอาตัวเองยัดเข้า soul ครับ
ผ่านแล้ว
stand ครับจั่ว ทิ้งเกียร์สองครับ ride text ของเกรดหนึ่งครับเมื่อถูกเกรดสองทับครับ โชว์ Greedon จาก ride deck แล้วผมได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวนี้ยืนหมื่นกับ intercept ต้อง turn ใช่ไหมครับ
ใช่ ยืนหมื่นครับ
โอเค call ครับ text เมื่อลง soul charge หนึ่งใบ battle phase ครับหนึ่งหมื่นแปดพัน vanguard ครับ
หนึ่งลูก เอ้ย หยิบผิดโทษครับ หนึ่งลูกครับ สองหมื่นห้า ไม่มี
ผ่านแล้วครับ
ใจของผม จัวการ์ด แม่ แต่ละใบ อืม ทิ้งไปนี้ครับ ride เกรดสาม สามารถเล่นออเดอร์โดยไม่จ่ายคอร์สจากหลุมได้ครับ เล่นไปนี้จั่วสอง ถอยลงมา แล้วก็คอไว้นี้ครับ เมื่อเทิร์นนี้เรามีการเล่นออเดอร์บวกห้าพัน คอครับ จึบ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  หยิบดูครับ สับ deck เฉยๆไม่มีอะไรครับ ผมต้องการสับ deck เล่นครับ เพราะว่ามันมีในหลุมอยู่แล้ว โอเค battle ครับ หมื่น van ครับ
ห้าพันครับ
หมื่นสาม van ครับ
สองลูกครับ
วินได้ first check second check no trigger ครับ สองหมื่นสามพัน van ครับ
รับครับ อื้อ
ผ่านแล้ว
ทิ้งขี้อะไรครับ Greedon เทค Greedon ครับ เอามือหนึ่งใบยัสโซ เอาพีจีกัน สองหมื่นหนึ่ง vanguard ครับ
สามหมื่นสามครับ สองลูก
ผ่านแล้วครับ
เชิญครับผม draw ไม่มีของเล่นเลย คอไว้นี้ครับ เลือกไว้นี้บวกห้าพัน สิบแปด van ครับ
สองหมื่นแปดครับ
สิบสาม van ครับ
โนกาดครับ
twin drive คี van พลังข้างครับ second check ครับ over ครับ
โอ้โหเว้ย
อ่า ฮิวไม่ได้เนาะ
อือฮึ
แล้วก็คีให้ van ครับ แล้วก็พลังให้ข้าง ตอนนี้ van บวกไป สองคีแล้ว แล้วก็ร้อยล้านให้ข้าง แล้วผมได้จั่วจาก over หนึ่งแล้วก็ draw trigger อีกหนึ่ง ชุบ
สามขี้
ครับผม
อุ้ย
อ่า
อุ้ย โอ้โห บอดล้วน
ให้ พี จี ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย เกือบตาย
นี่มันคดีพลิก
โซซาน่าไรครับจั่ว
แหมจั่วตั้งเยอะ ไม่มี persona กับเขาบ้างเลย deck ผมจะเก่งได้ต้องมี persona นะครับ พยายามหาเก็บไว้ในมือ
โซซาน่าครับโซชาร์จหนึ่ง
บวกไปห้าพันเนาะตอนนี้
ครับ ได้ฐานะบวกหมื่น
อืมแถวหน้าหมุนหมื่น
สองหมื่นแปดพัน vanguard ครับ
สองหมื่นแปดผมรับแวนก่อน
คีพลังแวน
คิติคอล แล้วก็บวกอีกหมื่นเนาะ ผมสองแดมนะครับ ฟอนต์พลังแวนครับ ไม่มีครับ
เทค vanguard ครับ soul blast สองใบ ลุกเทคของตัวเกณฑ์หนึ่งครับคาร์บัสหนึ่งถ้าขอขอสองใบแล้วอีกจ่ายครับบวกอีกห้าพันแล้วได้หนึ่งได้
บวกห้าพันจากไหนตัวนี้ไม่ได้เข้าไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้ครับ
อ๋อ มีตัวไหนบ้างนะ
มี
อ๋อ ไม่เห็น ไม่เห็นตัวนี้ โอเคครับ
ตีครับสองสามสามสามสี่สามสี่แปดสอง
ให้พีจีเลย ทิ้งหนึ่ง
ครับ
และกาดเพิ่มอีกห้าพัน
triple drive ครับลองครับพลังข้างจั่ว
เนี่ยย้ายไปพลังข้าง
ไปที่สองคิดที่เข้าครับหนึ่งหมื่นแล้วก็อีกหนึ่งคี
เดี๋ยวสิคุณมันมี persona ด้วยนะชิบนะเพอร์คีเอ้ยแล้วก็รอเนาะ
ครับ
นะนี่มานี่
สี่หมื่นห้าพัน vanguard ครับ
โอ้โหแรงสี่หมื่นห้าพันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม พี จี ไปก็ได้ เออเอาทั้งหมดมือเลย
ผ่านแล้วครับ
เอาละเพอร์ไลท์เอ๋ยจงขึ้นมาจึ๊บไม่ใช่เศร้าจังเลยเล่นเด็กนี้ไม่มี persona อะไรนะครับท่านผู้ชม พี จี เราก็หมดแล้ว ตีตรงๆนี่แหละ สิบแปด van ครับ
วันห้าครับ
สิบสาม van ครับ เฮ้ย คุณไม่เชื่อใจผมซะแล้ว ยิวครับ พลังข้าง
ยิงไม่ได้
ยิวไม่ได้ Second check ครับ No trigger เออ เพอร์ไลท์ผมหายไปไหน สองหมื่นแปดพันครับ
โอกาสแล้วกันฮะ ยังไม่ตาย
เท่าไหร่ครับ หก
หกแดบ
เอ้ย ขาดอีกหนึ่ง
สแตนรอ ลาซาน่าไลท์ฮะ
อื้อหือ มีทุกเธอเลยจริงๆ อ๋อ นี่ไงผมหาอยู่มันต้องมีนี่เพื่ออะไร แล้วเขาจะกินผมแล้ว
โซชาร์จอุ้ยดี
โอ้โห บวกหมื่นห้าอีก เออ
สองสามบวกอีกหมื่นห้าเป็น สามหมื่นแปดพัน vanguard ครับ
สามหมื่น
แปดพัน
แปดพัน สอง สี่หมื่นสามครับ อันนี้หนึ่งลูก สี่หมื่นแปด อ่า นี่เท่าไหร่นะ สามหมื่นสาม
เอ่อสองหมื่นสามสามหมื่นสาม สามหมื่นแปด
เดี๋ยวนะ บวกไป สองหมื่นห้า สามหมื่นแปด ผม สี่หมื่นแปด
หนึ่งลูกเอ้ย อันนี้สามแปด
สามแปด สี่แปด ปึ๊บ ห้าสาม
สองลูก
สองลูก วัดใจไป
ฟอนต์ฐานะปกมือ เทคครับโซบัสสอง
เอา Greedon ออกไป เอา Greedon ออกไป เอา Greedon ออกไป โอ้โห คุณไม่เอา Greedon ออกอ่ะ คอนเทนต์เลยนะ
เอ๊ะ
เอา Greedon ออกปุ๊บอะ คอนเทนต์เลย
คนนี้ก็ ลุก แล้วก็ เทคครับเมื่อโซสิบบวกอีกหมื่นห้า
ได้เลย สามหมื่น
อือฮึ
ปึ๊บ มา เอาห้าพันออก โทรรับครับ ไม่มีการ์ด
แล้วก็เทคคาร์บาสองบวกห้าพันก็บวกอีกหนึ่งได้
เอาเลยคุณ อยากทำอะไรทำไปเลย โนกาด
คิวได้
โอ้โห ยังจะหนีผมอีก หนึ่งแดมนะครับ
ใช่
คีย์พลังครับ
ผ่านแล้ว
โอ้โห เปลือง marker จริงๆ ตัวอะไรเนี่ย พลังเยอะเหลือเกิน แล้วผม draw เฮือ แพ้แล้ว ฉันแพ้คุณแล้ว ทุ่มสุดตัวเลยละกัน บวกไปนี่ห้าพันครับ สิบแปดแวนครับ
หมื่นห้าครับ
สองหมื่นหนึ่งครับ แหมมี พี จี ทุกเทิร์นเลยจริงๆ
ไม่กี่ใบฮะ
สามครับ
ทิ้งแม่งเลยเพอร์ไลท์
โอเค twin drive first check เอ้ย persona มาอะไรตอนนี้ สองหมื่นสามครับ ผ่านแล้ว เหลือกี่ใบครับเนี่ยเด็ก
ห้าใบ
เอ้ย สอง ยังไม่ตายนะ สองลูกยังไม่ตาย
ได้ถ้าผมเพอร์ไลท์ผมตายเลยตามเมื่อกี้
อ่ะ บวกหมื่นห้าจะกดไหม จะกดหรือเปล่า
สองหมื่นแปดพัน vanguard ครับ
สองหมื่นแปด สามหมื่นสาม สี่หมื่นแปด
สองลูก
สองลูก
คีพลัง
โอ้โห ยังจะคีพลังอีก ตายแล้ว ไม่มี พี จี
ลูกบวกอีกหมื่นห้า
พอปึ๊บ แล้วก็เอาห้าพันออก รับครับ
สองคีนะ
ใช่ เออ มันได้อีกหมื่นใช่ปะ
ใช่
รับเลย ยังไงผมก็แพ้แล้ว ผมไม่มีการ์ด
คี
เออ ว่าแล้ว สามคี คีครับ ตาย โอ้โห
มาสุดท้ายเป็นเออฮิว
เพอร์โซนาเพิ่งขึ้น
ในเกมสองนะฮะ
เกมสองครับ เมื่อกี้คุณชนะ คุณเลือกเลย
เฮ้ยงั้นผมขอลองเริ่มก่อนแล้วกัน
ได้ครับ ผมเริ่มหลังเนาะ
ฮึบเปลี่ยนสามใบครับ
เปลี่ยนสองใบครับ โอเค คุณเริ่มก่อนเลย
เข้าเลยครับจั่ว ทิ้งครับขี้ ไล่ผ่านเทิร์น
นะครับผม จัว ทิ้งเกณฑ์หนึ่งครับ ไลท์เกณฑ์หนึ่ง เริ่มหลังจัวอีกหนึ่ง แปดพันครับ โอเวอร์ครับ โอ้โห สองคีจั่วสอง
เอื้อ
ผ่านแล้ว
ก็เธอจั่ว ทิ้งฮิว ทิ้งแต่ทิก เจกเมื่อสุกแล้วครับโช Greedon ผมได้จั่วแค่หนึ่งใบ
โอเวอร์รีบออกจังเลย
มือ vanguard ครับเทคเมื่อโจมตี van ได้ soul charge หนึ่งใบ
อืม รับแล้วกันครับ เออ แดม
หมื่นครับ
สองหมื่นสาม โอเวอร์ครับ
ผ่านแล้ว
เรื่องของผม draw อืม ทิ้งครับ เกียร์สอง ไหล โดดลงมา คอครับ เอาไปนี้ลงหลุม เพราะในหลุมผมยังไม่มี หมื่นแวนครับ
ไม่มี
หมื่นแวนครับ
มิครับ
มิด คีพลังข้างครับ
เฮ้ย
สองหมื่นสองคีครับ
หมื่นห้าครับ
อือหือ ผ่านแล้ว ไม่รับตั้งหน่อยเหรอพ่อหนุ่มรูปหล่อ
ครับก็แนมไหลเลยครับ
คุณเจ็ดแดมไม่ใช่เหรอ
ไอ้เจ็ดมันก็เจ็ดแหละ ทิ้งไลท์เทคครับเอาการหนึ่งใบยโซ เอาตัวเองขึ้นมือ หมื่นแวนครับเทคโซชั่นหนึ่งโอ้ยชาร์จที
หมื่นแวนเหรอ
ใช่
อืม เสร็จดีไหม เสร็จดีกว่า
หมื่นสามครับ
สองหมื่นห้า สองลูก
สองลูก โอเวอร์
โอ้โห เข้า
ไม่มี
สองแดมนะครับ
สองแดม
แหม หลังจากนี้ผมจะกาดแวนยังไงเนี่ย เชิญครับผม รอ ทิ้งครับ ไลท์เกรดสาม ความสามารถครับ จั่วสอง แต่ละมื้อแต่ละเดย์ บวกห้าพัน หมื่นตีแวนครับ เอ้ย ไม่เข้า ไม่เข้าทำไงดี ตีข้างแล้วกัน
ตายแล้ว
สิบสามตีแวนครับ
สองลูกครับ
อ่า โยนข้างครับ สองหมื่นห้าแวนครับ สองคี
รับครับ หนึ่ง สอง โอ้ บอด
ผ่านครับ
ก็ทำจั่ว
เนี่ย หกหมื่นบวกคีไปก่อน ในโซมีตัวนั้นไหม จะได้บวกห้าพัน
มีครับ มีสองใบ
มีอยู่ไหนอยู่ไหน โชว์สิ คุณต้องโชว์
เอ๊ะ อ๋อ มีใบเดียว
เอาหลอกหลอกกรรมการฟาวปรับแพ้
ใจเย็นๆสิ คนเราก็พลาดกันได้
แหม หลักฐานทนโทษ ปล่อยแวนไม่ได้เลย <laughs> เครียด เครียดจริงๆ
ทีมไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ ตี เอ่อ เฟอร์ไลท์ด้วย
นี่เพื่ออะไรด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ไม่เห็น บวกไปสองหมื่นห้า สามหมื่นแปด
ใช่ สองคิ
สามสาม โอ้ปีจีก็ได้เยอะเหลือเกิน
คีพลัง
อื้อหือ ยังจะขี้ใส่ผมอีก อือหือ แล้วสองตัวนู้นเข้าก็บวกอีกหมื่นนะ
ใช่
เยอะ เยอะไปแล้ว เพราะหนุ่มลูกละงาม สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบพอดีบวกอีกหมื่นห้า
โอ้บวกอีกหมื่นห้าอีก โอ้ โอ้ marker ไม่เหลือ หมดแล้ว ไม่ต้องคิด ไม่ต้องนับ พี จี ให้ ผมเป็นคนดี
Thank you
โอ้โห
คิวได้
อยู่ยังจะฮิวหนีอีก ผมจะชนะไหมเนี่ย ท่านผู้ชม
ผ่านแล้ว
อันนี้แพ้ดวงแบบล้านเปอร์เซ็นต์
นี่แต่คุณได้เฟอร์ไลท์นี่
โอ้ย โดนขนาดนี้เพอร์ไลท์ก็ไม่ช่วย ชวนหนึ่ง ชึบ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  เอ๊ะเพอร์ไลท์ แล้วความสามารถเมื่อไลท์แวน เล่นออเดอร์ เอาออเดอร์หาย อ๋อ อยู่นี่ ป๊าบ จั่วสอง แล้วก็กดตัวนี้ด้วย ไหนๆก็อยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ใช้ ชุบ เอาขึ้นมือบวกห้าพัน แล้วก็ลงไปใหม่ บวกอีกห้าพัน จึ๊บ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  ลงไปนี้ไป บวกห้าพัน อ่ะ นี่ตีก่อน สองหมื่นห้าแวน
สองหมื่นแปด
สองหมื่นสามพันแวนการ์ดครับ
สองขีดตายแล้วกันฮะ
ฟอนต์พลังแถวหน้าวงหมื่น
ไม่มี
อึ๊บ หมื่น สองหมื่น สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า บวกหมื่นนะ สาม สี่หมื่นแปดครับ
ขีดเดียว
คีย์เดียว ผ่านแล้ว โห
จัว
ตายยากตายเย็นจริงๆ คุณ Greedon
เพอร์โซนาไลท์
ผมจะเอาอะไรไปจู้
จัวหนึ่ง
เพอด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็บวก
หมื่นบวกคี แล้วก็บวกอีกหมื่นห้า
อือฮึ แรงครับท่านผู้ชมแรง แรงขี้แตกขี้แตน
ใจเย็น เทคไม่ลง
แหมยังอุตส่าห์ที่เก็บพีจีไว้กาด เล่นแบบรอบคอบนะครับเนี่ย
เทคตัวนี้ครับคัตเตอร์บัสหนึ่ง บวกอีกหมื่น
อื้อหือกล่าวตาย
ใช่ Battle Phase เท่าไหร่วะเนี่ย
อ่ะ หมื่นสามสองหมื่นสามสามหมื่นสาม
สองสามสามหมื่นสาม
สี่หมื่นสามสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นสามสี่หมื่นแปด
ไม่ใช่ หมื่นสาม สองหมื่นสาม สามหมื่นสาม สี่หมื่นสาม ห้าหมื่นสาม ดิ ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดสองคี
เอ้ย ห้าหมื่นสาม หกหมื่นแปด หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
เจ็ดหมื่นสาม สองลูก
สองลูก คิว
โอ้โห ไม่จบไม่สิ้น ผมแพ้แล้ว คุณผู้ชม
เทค
ผมแพ้แล้ว
เทคครับโซบัสสองใบ
ยิวหนีขนาดนี้ผมแพ้แล้ว
กีรอดออกสักใบทีลูก ลุก บวกหมื่นห้าแล้วบวกเป็นบวกสองหมื่น
อือฮึ
อ่ะบวกสองหมื่น
อ่า ห้าพันนี่หรอ บวกหมื่นห้าไม่เหรอ
ใช่ อือฮึ อืม สามได้ของพี่จีได้ไหม
เอ้ย จังหวะนี้ก็ต้องให้ หนึ่ง สอง โห ผมรู้เลยว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยทิกทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ ผมมองไม่เห็น สิ่งที่เรียกว่าชัยชนะเหลืออีกเลย
โอ้โหถ้าตาหน้ารอดได้ก็ได้อยู่
Draw โอ้โห ไม่มี ไม่มีอะไรด้วย อ่ะ สิบแปดแวนเบาสุดแล้ว สิบสามแวนครับ
เพย์เซฟ
ข้างครับ บวกเมินบวกคีเอื้อ ติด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 เชิบไม่มีโหเกรดสามมาทำไม สองหมื่นครับ ทิ้งพีจีอีกแล้วผ่าน บวกไปสองหมื่นห้าพัน
เอาใครดีเอ่ย เอาอันนี้แล้วกัน เทค
ตรงนี้กดเคาน์เตอร์บายไปยัง
กดไปแล้ว
กดไปแล้ว
บวกอีกหมื่น
หมื่น พี จี ก่อนเลยรู้เลยว่ามันจะ พี จี ไม่ได้
คีพลัง
บวกหมื่นบวกคี เอ้ยการยังไงครับ
อีกโซบ้าสอง
ผมว่าผมเล่นพลาดนะเนี่ย
Greedon กับ
ผมต้องเก็บพี
นี้
จี เอาไว้
จะสู่จะจ่ายคาร์บัสหนึ่งขออีกใบหนึ่ง
เท่าไหร่
เออบวกอีกหมื่นห้าเออ ขี้เกียจนับชิบหายเลย
อ่าเนี่ยนับเลข
อ่ะหมื่นสามสองสาม
สองสาม
สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสาม
สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสาม
ขอสองใบ
เอ้ย หกหมื่น เจ็ดสาม เจ็ดแปด เดี๋ยวนะนี่เท่าไหร่นะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามถ้าอีกลูกเอ่อแปดสามใช่ไหมโอ้ยังไงก็ไม่พอ อ่ะลูกเดียวยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วแหละ
อื้อพลังจั่ว
ว่าแล้วหมดมือ
สามขีปะ
สามขี หนึ่ง สอง
คิวไหม
คิวโอ้โหยังรอด
โอ้ยตายแล้วกู แวนออกไม่ได้
เทิร์นของผม draw ลงไปเลยไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว Front หมดแล้ว เพราะฉะนั้น สิบแปด van
หมื่นห้า
สิบสาม van
สองลูก
โอ้โห บอร์ด ผ่าน
จัว
ตีไหม จะตีหรือเปล่า
สิบสามแวน
เสร็จ
สิบแปด
โอ้ยไม่พอ เฮียทำไมกูได้ออเดอร์ damage check เอ้ย แพ้ ขาด